มันจะออกง่ายหรือเปล่า เพราะว่าหมัดสายฟ้ามันก็เหมือนจะแบบถาวรนะครับ แล้วก็หมัดไฟเหมือนจะ30 วัน ซึ่ง ประเทศซัมเดย์นะครับผมซึ่งเด็กๆก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าพี่เล่นประจำอยู่ที่เซิร์ฟนี้นะครับใน Nimo TV ถ้าแบบเด็กๆถามว่าพี่หายไปจากเพจนานเกินไปหรือเปล่าก็พี่มา stream อยู่ Nimo TV นะครับผมก็ตามมาได้นะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนะ stream ทุกวันตอนเย็นนะครับผมนะก็โอเค ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ไปสอนราม <coughs> ตัวตึงซัมเดย์อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็เลยจะแบบมาใช้เงิน 15,000 บาทชิวๆว่ะคือแบบจริงๆเราก็พี่ก็มีเป็นแสนนะแต่ว่า limit เขาบอกพี่ให้แบบใช้เงินแค่15,000พออ่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบใช้เงินยังไงแล้วครับพี่ก็เลยเติมไปแบบ15,000พอเนาะคือว่าวันนี้ผมไปจัดมานะครับเป็นกาชา 1,500 ลูกถ้าตีเป็นเงิน OC ก็ประมาณ 15,000 บาทนะครับจริงๆพี่ว่าจะเติม 100,000 นะแต่มัน limit แค่ 15,000 นะครับพี่ก็เลยเติมแค่นี้พอโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงก็วันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับผมทั้งหมด 1,500 ลูกแล้วนะครับมันไม่ได้มีแค่กาชาซึ่งที่ผมเติม 15,000 เนี่ยคือมันคุ้มตรงที่ว่าได้ iPad ด้วยจริงๆมันก็เป็นของแถมแหละครับพี่ก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะ โอเคนะครับผมจะเริ่มเปิดเลยละกันนะครับซึ่ง 1,500 กล่องเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับมันเยอะมากแบบก็น่าจะมีพี่คนเดียวที่เติมในประเทศนี้เยอะที่สุดแล้วก็น่าจะรวมๆไปเกือบ 3-4 ล้านได้แล้วอะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยขัด feel กูหมด เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้ยสัตว์แล้วเดินตามกูด้วยนะเหมือนรู้ว่ากูมีกาชาร์จอะ
ไอ้ราม รามเพื่อน
ใช่ครับไม่ใช่รามครับไม่ใช่ครับนักผิดคนครับ
มึง โอ้ย เฮียกูจำหน้ามึงได้เฮียหน้าคิงๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนักผิดคนครับ
เฮีย
อย่าบอกนะ
ว่าไงเพื่อน
ว่าไงไม่ว่าไงมึงอะว่าไง
อ้าวไม่มึงมาทำอะไรตรงนี้
อ๋อกูมันเดินเล่นนะเพื่อน
จะเล่นเหรอวะ
ใช่เดินเล่นแต่กูบอกว่ามีกาชาได้สัตว์
ใช่เหรอวะ เท่าไหร่เพื่อนเติมมาเช้ามึงเติม66,000ปะเนี่ย
กูว่าหมดตัว อ๋อ อะไรนะเพื่อน
ไม่มีอะไรเพื่อน
อ๋อกาชาอะไรอ่ะมีเติมด้วยเหรอ
อ๋อใช่เพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยเขาเปิดเติมเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ จริง
หรอวะมีใครเติมไปยัง
จริงโอ้เยอะแยะ
ของในกาชามีอะไรมั่งอ่ะกูไม่ค่อยรู้เลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปล่อยมันไม่เหอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากเติมอ่ะเพื่อนช่างมัน
ตอแหล
เฮ้ยหาที่สงบสงบไปได้เลยยันแม่อุ้ย เดี๋ยวเราย้ายจุดกันดีกว่าโอเคครับเราก็ถึงบ้านไปสมที่เรารอละเก็บรถก่อนละกันพอดีแบบ BM ที่มันแรงด้วย X หาพื้นที่เงียบๆสงบสงบแบบไม่มีใครมากวนใจได้ไหมเฮ้ยประวัติเหมือนมีคนเคยมาก่อนขอเข้าไปดูข้างหน่อยว่ามีหรือเปล่านั่นสภาพห้องแบบยับยุยี่แสดงว่าเคยมีคนมาปู้ยี่ปู้ยำกันแล้วอุ้ยโทษครับ โอเคนะครับผมก็ใช้ห้องนี้ละกันนะเป็นห้องเปิดกล่องของผมเฮ้ยชื่อใครมันเด้งรัวๆเลยเฮ้ยกูไม่ใช่ละกูว่าต้องเปิดละกูว่าต้องเปิดละกูว่ากูต้องเปิดละคือไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละในกล่องเนี่ยเท่าที่ผมรู้มานะผมก็ยังไม่ได้เปิดเพราะว่าเติมมาทั้งหมดมันก็ 1,500 ลูกเนี่ยแหละผมก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าเปิดมันเหมือนจะมีกล่องแฟชั่นแล้วก็กล่องรถแล้วก็เหมือนจะเป็นกล่องอะไรอีกอย่างนี่แหละผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันจะแยกออกมาเป็นกล่องอีกทีนึงนะครับผมที่ผมยังไม่เอา iPad มารีวิวเนี่ยเพราะว่า iPad มันยังไม่นำเข้ามาในประเทศนะครับผมก็เลยยังไม่ได้รีวิวอาจจะมีในคลิปหน้าหรือว่าอาจจะรวมในคลิปนี้ก็โอเคนะครับผมมาผมไม่พูดพร่ำทำเพลงละกดเลยละกันไอ้สัตว์มันกดเปิดแบบอัตโนมัติได้ป่าวะกดเลยนะตื่นเต้นปะเออตื่นเต้นที่อะไรครับ15,000เองโอ้ กดอัตโนมัติเลยแล้วกันอ๋อนี่มันเป็นกล้องไอ้เหี้ยมันเป็นกล้องโหล อะไรเนี่ยกล้องขี้เกียจฟาร์มโอ้กล้องปัญญาอ่อน กูดูตรงแล้วกล้องปัญญาอ่อนเนี่ยนะเฮ้ย กล้องครับไหนละกันอะไรอ่ะชื่อกล่องอะไรอ่ะ ทำไมชื่อกล่องมันปัญญาอ่อนจังอ่ะ อ๋อเกลือกูดูตรงแล้วกูเกลือกูไม่รู้หรอกว่ากล่องไหนดีไม่ดีแต่ไอ้ที่เกี่ยวกับไอ้แดงๆนั่นเนี่ยเกลือแน่เลยอ๋อเกลือพอเลยพอกูรับไม่ได้ ใครมันโทรมาจังหวะตอนกูเปิดไว้สัตว์ดวงกูเคล็ดหมดเพื่อนโทษ ฮัลโหลเพื่อน
แล้วกล่องรถอะเปิดได้เลยปะ
อ๋อกล่องรถเหรอกล่องรถไม่แน่ใจน่าจะเปิดได้เลยเพื่อนน่าจะแค่แฟชั่นเพราะว่าหมัดไฟกับหมัดสายฟ้ามันน่าจะยัง
เออ แล้วแฟชั่นดูยังไงอะ
ไม่ได้เอาลงก็มันจะมีกล่องแฟชั่นอีกกล่องหนึ่งไงเพื่อน
มันเขียนว่าอะไรอะ
มันก็เขียนว่ากล่องแฟชั่นนั่นแหละ
อ๋อแต่ถ้ารถเปิดได้เลยใช่ไหม
ใช่ถ้ารถก็น่าจะเปิดได้เลยโอเค
ใช่ไหม แต่แนะนำให้กูเปิดเลยใช่ไหมแล้วค่อยเปิดไอ้นั่นทีหลังถูกไหม
กูว่าน่าจะยังไม่แนะนำให้มึงเปิดเพื่อน
อันไอ้กล่องธรรมดาเนี่ยนะ
เปิดแยกไปก่อนเปิดเอากล่องรวมๆมาก่อนดีกว่ากูว่า
อ่ะก็ยังไงกูไม่เข้าใจคือกล่องรวมเนี่ยเราเปิดเลยได้ไหมหรืออย่าเพิ่ง
กล่องรวมไหนวะอ๋อไอ้กล่องรวมเปิดได้เลยแต่ไอ้กล่องแยกอ่ะอย่าเพิ่งเปิดดีกว่ารอพรุ่งนี้เพื่อน
อ๋อ อ่ะโอเคเพื่อน
ตามนี้โอเคเปิดต่อไอ้เหี้ยน่าจะช่วยเพิ่มความคิดของกูมาในระดับหนึ่งละ
โอเค
อย่างน้อย 1,500 กล่อง ชิวๆยังไม่ออกคือเอาง่ายๆแอดมินตอนนี้เหมือนแบบดูกูอยู่อ่ะเพราะว่ากูเป็นคนที่เติมเยอะที่สุดในประเทศมันคิดดูเอา ถ้าใครไม่เชื่อพี่จะแนบสลิปไว้ให้ละกันนี่ไงกล่องแฟชั่นสีม่วงๆอ่ะ ก็ผมรู้สึกว่าในกล่องแฟชั่นเนี่ยมันจะมีพวกแบบ หมัดไฟแล้วก็หมัดสายฟ้านะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกง่ายหรือเปล่าเพราะว่าหมัดสายฟ้ามันก็เหมือนจะแบบถาวรนะครับแล้วก็หมัดไฟเหมือนจะ30 วัน ซึ่งอ่ะ เจ็บคอ มันดูปัญญาอ่อนไหนเฮียทำไมวะ ก็เหมือนเมื่อกี้ว่าเราเหมือนเฮ้ยผ่านไปนิดเดียวก็เหมือนเมื่อกี้เราเหมือนจะได้กล่องแฟชั่นไปนะครับซึ่งคนอื่นเขาได้เป็น10 กว่ากล่องแล้วกูได้เพิ่งได้กล่องเดียวนะโอเคเหมือนว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ทำให้แบบ GM แบบแอดมินโกรธไงเลยทำให้แบบแอดมินแบบเริ่มแบบตั้งค่าล้วนน่ะ เหมือนตั้งค่าล้วนแบบจะให้ผมแบบได้ยากแต่ว่าได้ง่ายอ่ะผมว่านะตอนนี้เขาน่าจะกลัวผมแล้วอ่ะแอดมินน่ะดูทรงอ่ะ เฮ้ยแอดมินเข้าเลยเข้าเลยโอ้ยพอเหอะกูเหนื่อยว่ะโอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่ารอดูตอนจบเลยกันนะครับว่าผมจะเปิดได้ทั้งหมดกล่องอะไรบ้างแล้วว่าจำนวนกี่กล่องนะครับผมจะได้แฟชั่นกี่กล่องแล้วก็จะได้รถกี่กล่องนะครับผมโอเค เปิดเลยเลยละกันปละอ่ะ ผมรู้สึกว่า ผมเปิดมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับเปิดมาเกือบ10 ชั่วโมงมึงดูกูได้กล่องแฟชั่นกล่องหนึ่งกล่องอะไรกล่องครับหน่อยละกันอะไรเนี่ย26 กล่องกล่องขี้เกียจฟาร์ม24 กล่องตอนนี้กูเหลือกล่องหันษา1449มันไม่หมดสักทีครับน้องๆคือแบบพี่เติมเยอะเกินน่ะไอ้เฮียเจมก็แบบเฮ้ยตกใจว่าทำไมเติมเยอะขนาดนี้เขาบอกว่าให้พี่ limit แค่1,500 ลูกอ่ะพี่ก็เลยแบบ คือแบบอ๋อคือปวดหัวคือตอนนี้กูปวดหัว เฮียเอาคนอื่นมาช่วยเปิดละกันเพื่อนผมเองนะครับมันเป็นเพื่อนรักผมเองแต่ว่ามันก็จะเหลี่ยมๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเหลี่ยมชนเหลี่ยมถือว่าเข้ากันได้แต่ว่ามันไม่น่าจะรับโทรศัพท์กูแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์ต่อมอมาแล้วมั้งเฮ้ยสรรหาเด้เฮียแจ๊ดเฮ้ยไอ้แฟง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 ได้ไอ้แฟงไอ้แฟงได้ ไอ้แฟงไอ้เฮียแฟงไอ้สัตว์แฟง ไอ้แฟงอะ
ฮัลโหลเพื่อน
คือ <clears throat> กูอยากให้มึงช่วยหน่อยอะ
เออช่วยอะไรเพื่อน
ช่วยกูเปิดกล่องหน่อยพอดีมัน rich เกินอะเปิดเม่นเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดสักทีนึง
เออ โอเคกูอยู่เลเบล
ไม่คือกูอยากรู้อย่างหนึ่งใครให้มึงออกอะฮะข้อเสนอมึงอะใครให้มึงออกข้อเสนอ
ฮะ อ๋อโทษครับพี่คือ
กูอยู่บ้านไมเคิลรีบๆมาด่วนๆซื้อชาไข่หมูมาฝากกูแก้วหนึ่งด้วย
แป๊บนึงผมมากับพี่จ๊อบป่ะพี่
เอาจริงจังปะเนี่ย
จริงจังแล้วก็ไม่ก็มาเปิดแล้วก็เก็บในตู้เลยดิเดี๋ยวช่วยเปิด
ไม่มันมีน้ำหนักมันไม่มีน้ำหนัก
ใช่เหรอ
มันไม่มีน้ำหนัก
โอเค
งั้นแหละตามนั้นแหละคือถ้าส่งช็อปแล้วหรือว่าอะไรก็นั่นแหละไอ้เหี้ยมาไม่มาก็
บ้านไม่ขึ้น
บ้านไมเคิล
โอเคครับพี่
โอเคตามนั้น มึงมีน้ำปะเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
ไอสัตว์แล้วกูบอกให้ซื้อฝากมาบอกฝากมาฝากกูด้วย
ไอ้แฟงมันไม่มีตังค์ครับพี่ลืมบอก
โอ้โหไอแฟงเอ้ยภาพเหี้ย ไปร้านอาหารกันเพื่อนเฮ้ยฮัลโหลมี big set ขายไหมครับมี big set ขายป่ะมีใครมี big set ขายป่ะครับ
มีบิ๊กเซนขายไหมอุ้ยคันนี้เหมือนเฟอร์เลยเชี่ย
เวอร์รถโคตรเวอร์
เฮ้ยอันนี้รถในกาชาเหรอใช่ป่ะ
เออเออ
เจอเย
เออเจอขอเหรียญซัม็เดย์15อันดิ
น
ได้สามคัน
เวอร์คันนี้นะคันนี้เหรอคันนี้หรือว่าคันนี้หรือว่าแบบเนี้ยเอ้ยหรือว่าแบบอื่น
เหรียญซัมเดย์ไม่มีตังค์ คันนี้ คันนี้แล้วก็แบบอื่นด้วย
เชี่ยเยอะป่ะ
เจอ
รถกาชา
สี่คันมั้ง
ขอลองขับหน่อยดิ
เชียตัวตึงว่ะ
เจอยืมคัน
เออเจอ
แล้วมีใครมี food big set ขายป่ะมีใครมี big set ขายป่ะโอ้ยสัตว์เออกูจะได้กินข้าวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มึงอ่ะมีไหม
พี่รามลองนั่งเปล่า
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
มี big set ขายป่ะใครมี big set ขายป่ะมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
500ส่งถึงที่ชาไข่มุก
เอาเดี๋ยวเรียกอะไรอ่ะ
ทำไมมีแต่คนบอกว่ากูล็อกวะ
นี่ครับมาครับน้อง
ว่าไงนะ
64 64
อะ อะไรนะ
มีแต่คนบอกว่ากาชาล็อก
เลข
พอมันเฟ้อมันยังไม่ได้ปรับไงจ้ามันไม่อยู่
หกหก
กินกล้วยให้อร่อยนะ
ปากดีจังไว้สัตว์
เพื่อน
ว่า
รถโคตรแรง
จริงปะ
พี่แฟรงค์มีเหรียญทำเดนในตัวป่ะ
จริง แต่ว่ามันเหมือนจะปัดมันจะปัดไปหน่อยแต่ว่ามันหนักนะเว้ยตอนบัมป์เหมือนน่าจะได้เปรียบกูว่า
พี่แฟรงค์
รถคันเนี้ยเห็นกาชาผ่านในกาชามาสองรอบ
เวอร์
นะลองเลยดิ
ฮะ
อืม
มาแต่งอ่ะนะ
มันน่าจะบัมหนักเออกูว่ามันนี่แม่คันข้างๆเนี่ย
มันเหมือนแลมโบอีเลียวเลย
กูว่ามันหนักมันหนัก
น่าจะตึงอยู่
กูว่ามันหนักแบบบัมปิวอ่ะ ไปหาซื้อใช่ไหมเพื่อน
อะไรนะ
ไปหาซื้ออาหารใช่ไหม
ไม่เพื่อนกลับไปที่เดิมไปเปิดกันถือแก๊สกาแฟเปิดในห้องน้ำเลยโหลไป
เออ
ไหนกระชามีน้ำหนักวะไม่เห็นมีเลย
นั่งเพื่อนนั่งนั่งนั่ง
ไอสัตว์ไม่งั้น1,500 ลูกนี่ก็น่าจะ
กูชักโครกเอง
กูฝากไว้กับมึง500 ลูกอ่ะเปิดเลยเปิดใช้ดวงของมึงเปิดเฮีย
แป๊บนึง
ช่วยกูเปิดทีพอดีเปิดไม่หมดรวยเกินตามนั้นแหละกูนั่งแป๊บโอเค
โอเค กูเป็นคนที่ไว้ใจได้ใช่ไหม
ได้มั้ง
ถูก
ไม่ได้ไว้ใจได้หรอกมึงเลวดีกูชอบ
เออกูจะบิดไม่หมดเลย
โอเคตามนี้กูขี้เกียจพูดละเปิดเลยเปิดเลย
โอเคโอเค
เปิดเลย ก็หลังจากที่เราเปิดไป 1,500 กล่องนะครับผมก็เป็นมูลค่า 15,000 บาท จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกอะครับจริงๆพี่จะเติมสัก150,000แต่ว่าแบบเหมือนแบบแอดมินเขาบอกว่าเก็บไว้ให้คนอื่นบ้างคือรวยเกินอ่ะประมาณนั้นแหละครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมันจะมีเป็นกล่องนะครับด้านในอีกทีนึงผมเปิดมา 1,500 กล่องมันก็จะมีกล่องขี้เกียจฟาร์มแล้วก็กล่องคราฟหน่อยละกันอะไรกล่องปัญญาอ่อนอะไรสองอันนี้ผมไม่ได้สนใจหรอกที่สนใจก็คือกล่องนี้ครับ กล่องสุ่มรถก็ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันจะยังไงแต่ว่ามันขายได้แบบจำนวนเงิน IC 100,000 เลยอ่ะเป็นเงินเขียว 100,000 ซึ่งเงินเขียว 100,000 มันก็ตกราคาอยู่ที่ประมาณ100,000 บาทต่อ 1,600 บาทนะครับผม OC นะก็ประมาณนั้นก็ถ้าผมเปิดไปแล้วได้รถประมาณ16 คันผมก็จะได้ประมาณ 16,000 หรือเปล่าน่าจะประมาณนี้เอ้ยใช่ป่าวะ น่าจะเกินแหละนะครับผมก็ไม่ได้สนใจหรอกเอาจริงๆนะ
ตีนมาเพื่อนกูมาสตีนมา
ฮะ
นั่นมันวิ่งกลับแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทำเป็นวิ่งตามกูนรก
ไม่คือมึงขัดเฟรมกูอะเพื่อนคือมึงขัดเฟรมกูอะมามึงยืนข้างซ้ายยืนข้างซ้ายยืนข้างซ้ายก็ผมจะแบ่งให้เพื่อนคนละกล่องแล้วกันนะครับช่วยกันเปิดไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอกเอาจริงๆแล้วมันเป็นมูลค่าที่แบบมันหาไม่ได้อะผมไม่ได้ซีเรียสนะคือผมอย่างเดียวเลยที่ผมอยากได้ที่ผมเติมมา
เออ
15,000 เนี่ยคืออยากได้แค่ i8 ของพวกนี้มันเป็นแบบพวกของกระจอกอะเอ๊ะเพื่อนแต่ถ้าไม่แต่ถ้ามึงได้มึงเอามาให้กูนะลดแรงโอเคไหมโอเคไหม
ของฟรี ได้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 
โอเคครับผมไล่แจกเลยละกันเดี๋ยวผมขอประเดิม1กล่องก่อนเลยเพราะว่ามันมี16กล่อง
โอเค
<coughs> ผมขอลองเปิดเลยนะ
อันนี้คือเปิดได้แล้วให้กูแล้วก็พอ
ไม่
ก็เอาให้เอาคืนใช่ป่ะเพื่อน
ใช่อ่ะกูไม่ให้มึงอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
อย่างปั่นเลยอ่ะ
โอเคกูเปิดละ
อืม
เฮ้ยกูได้มาตังกูได้มาตัง
เฮ้ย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 ไม่ได้หรอไม่หรอเพื่อนมาแต่งหรอ
กูได้มาตังกันแล้วเพื่อนมา
มาแต่งอะไรวะ
เว้ย
ตังมาตัง
มาแต่งอะไรวะ
คาลาล่าคาราชาล่าคาล่า
โอ้
มาแต่งไอ้นี่ไอ้สัตว์
อะไรอ่ะโอ้ตกใจหมดเลยอ่ะคิดว่าได้มาแต่ง
ราม 27 ราม27
ตื่นเต้นว่ะเชี่ยตื่นเต้นว่ะเปิดกล่องแรกกระดวงแล้วว่าเชี่ย
รถกากนะ
มันก็รถทุกคันน่ะ
อ่ะ รถ มาเลขอะไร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 
27เพื่อน27
รถบาคาร่า
เปิดเลยนะ
เปิดเลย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 คือแบบเฮ้ยยังเพื่อนยังไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้โกนี่ไอ้เหี้ยไอ้
38 38 เฮ้ย
สัตว์ยังไม่ทันหมุนเลย
เย้
โอเคเปิดเลย
เอาแล้วนะ
หมดแล้วโอ้โหอ้าวรถกูไป10 เลยโหล
ออกมา ไปเบิกเพื่อนไปเบิก ไม่ไปเบิกออกมาทีเดียวปะ
ขอแบบเบิกออกมาปุ๊บแล้วจอดเรียงกันเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งไม่มึงอย่าเพิ่งดึงกุญแจมานะ
เออ
อันนี้พี่ศรรามโน1หรือเปล่าครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
เพื่อน
สุดยอดเลยครับโอ้ยไอ้เหี้ยไอ
นี่ไงมินิคูเปอร์เนี่ยไอ้ราม
เนี่ยมินิรามโคตรแรงเลยเพื่อนคันเนี้ย
ดอ ลกูเลยไอลีโอมึงดูไอดอลกู
โอ้โหแชท
ปัญญาอ่อนครับ
โอ้โหเฮีย
ไอ้เหี้ยปากแดงๆอย่างเงี้ยใช่เลย
รถมึงสองคนน่ารักมาก
ไอ้รามเฮีย
ไม่ใช่เล็บนะ
เพื่อน
มาเลยกันดิ
เลือด
ตายโหงซะนะมึงอ่ะ จอดรถเรียงปิดถนนอะไรเงี้ยใช่จอดรถเรียงปิดถนนน่ะพากูกลับคันหนึ่งดิพากูไปเบิกรถใหม่คันหนึ่ง แนม
ว่าโดนด่วนเลยว่าโดน
อะไรนะ ฮะที่ไหนโอ้โหไอ้เหี้ยกูจะถ่ายอยู่แล้วสัตว์เอ้ยโอ้โหกูตาเบิกออกมา ขอใส่สูตรก่อนได้ไหมครับขอโทษนะครับที่ไม่ได้ตั้งใจใส่สูตรมาก่อนเฮ้ยขอบคุณครับพี่ไปขวัญที่อ่ะ
มาดิ อ่ะขึ้นแม่งไม่พักเลยเหี้ย เอาไป
มาเด็ มาเด็มาเด็ มาเด็ มาเด็
ไอชิมอยากเล่นดีโอ้
มาเด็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 เฮียต่อยผู้หญิงไม่ได้หนุกหรอกนะจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าผู้หญิงมันห้าวกูก็ใส่เดี่ยวหมดมาดิ มาดิมาดิมาดิ กูว่าของจริงเข้าใจปะเนี่ยกูว่าให้หมด
เอ้า
ก็มาดิสัตว์บัมเลยบัมเลยบัมเลยบัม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 
ปั๊มเลย ปั๊มเลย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 
เอาให้สุดขอบคุณครับขอบคุณพี่ใบขวัญครับขอบคุณของขวัญด้วยครับเลยเอาแม่งดิโอ้ยเฮียแม่ง
จบเลย
ล้างรถกูหายหมดเลย
นี่เขาเต็มต้นได้ด้วยอ่ะ
นี่เขา safe zone ไม่ได้นะนี่เขา safe zone ไม่ได้นะอันนั้นไอชิปปะน่ะ
ชิปซะหน่อยไอ้สัตว์
ไม่มันก็ มาปั่นน่ะกูจะอุตส่าห์จะถ่ายรูปไอ้เหี้ยรถเราปะน่ะขวานั่นน่ะ
เขา รถเราหมดเลยเฮีย
<laughs> รถหมดเลยพังหมดแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเฮียไปเถอะปะ
ไปจัดใหม่ไปจัดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเอาแลมโบมาละโอ้ยเฮียขอถ่ายรูปก่อนก็ไม่ได้ใช่เซ็ง
โอ้โหเละหมดแล้วอ่ะเพื่อน
ไม่เละไม่เละไม่เละฟังกูไม่เละไม่เละ
พี่รามมีอะไรวะพี่เอ้าพี่ชนรถผมทำไมผมถาม
โอ้ยโห มึงอะถอยหลังมาหากูทำไม
อ๋อโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเคโอเคถือว่าให้อภัย
กินยากันปะกินตรง
ไม่ต้องฉีดหรอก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 
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาใหม่ นี่แน่นี่แน่เหยียบซ้ำเลยเหยียบซ้ำเลยซ้ำเลย
เหยียบผม
นี่ไงไปปัญญาอ่อนมัน
อ๋อฮะ ปัญญาอ่อนก็นอนนะนอนกองเลยนะ
แป๊บนึงก่อนล้วงก่อนละกันมีอะไรให้ล้วงไหมนะ
ก็ไม่มีหรอกสภาพตังค์ยังไม่มีจะกินแล้วมั้งนั่น ไม่มีหรอกเพื่อนลงไปเสียเวลา
ใครเอาคันแดงกูไปไอ้แฟงเหรอ
เอาเลยนะ
ไอ้แฟงเอาไปเหรอคันแดงอ่ะ
คะแนนไหนวะ
คันแดงอ่ะสปอร์ตอ่ะ
คะแนนไหนวะ นี่ไงแฟงมาโทรมาแล้วเนี่ยฮัลโหลแฟงว่าไง
ไอ้ขี่ให้ใครเอาไปครับ
อ่า ซอยข้างโรงพยาบาล
ซอยข้างโรงพยาบาล
สองตัวเออเนี่ย
แจเนี่ย
สองตัว
เออ
โอเคโอเค
น้องน้องมาเอาคืนใหม่ได้นะน้องน้องรอนะน้องเก็บเป้าน้อง
รอก่อนนะขอถ่ายรูปแป๊บเดียวซอยไหนวะซอยนี้เหรอตรงไหนวะซอยไหนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาไอ้แจ๊ดหายเหี้ยซอยข้างโรงพยาบาลซอยไหนวะเนี่ยซอยข้างโรงพยาบาลไหนวะไม่เห็นเจอเลยบอกซอยข้างโรงพยาบาลสองตัวไอ้แฟงมันโทรมา
ฮะ ซอยบันไดหรือเปล่าซอยบันไดหรือเปล่าข้างบันไดอ่ะเอ้ยข้างเนี่ย
ซอยไหนวะ เละหมดแล้วมึงหนีเพื่อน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 จัดรถหน่อยเพื่อนจัดรถหน่อยเดี๋ยวกูไป
ไอ้หนุ่มลงรถพี่
ไอ้หนูเนี่ยมาให้
ซ่อมรถแป๊บเดียวเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวเอาไอ้แฟงไอ้แจ๊ดมาด้วยซ่อมรถหน่อยครับ ไอ้แจ๊ดมึงอยู่ไหนเนี่ย
เดินไปกระลาด
อะไรนะ
กูกำลังเดินไปกระลาด
โอเคแล้วทำไมมึงหายไปไหนจากโรงพยาบาลวะ
กูก็ไปหิวเลือดมา
กูไม่เห็นมึงในฮิวเลือดเลยมึงก็ไม่ได้ไปเข้าไป
เห็นดิกูนอนกูนอนกูนอน
มึงไม่ได้เข้าไปข้างในเหรอ อ๋อไม่ได้ฉีดยาโอเคโอเคเดี๋ยวกูซ่อมรถเสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปรับ
โอเค
เชียร์โคตรเท่โอ้เป็นร้อยอีกแล้วกูมีไอ้สัตว์
โอเค 300 thank you
อะไรยังไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อยังไม่เห็นโดนเลยใช่ไหมไม่เห็นโดนแล้วเอา ไอ้เคียนี่ดื้อ
ตามเพื่อนจ่ายค่าซ่อมรถหน่อย
มาแบบ ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเพื่อน
ช่างไปซ่อม
คือแค่เรื่อง
รวยอย่างนี้
รถนู้นได้หน่อยช่าง
จ่าย
เลข10ครับ 300
ลงจ่ายรถนะ
กี่คันอะกี่คันอะกี่คัน
ซ่อมทุกคันเลยนะครับแต่ผมจ่ายเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวช่างของผมเล่นว่าช่างของผมเล่นช่างไม่ได้เลยขนาดนั้นนะ
คันนู้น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 เพื่อนซ่อมคันนู้นเนี่ย
ซ่อมคันนู้นนะครับที่มันมีไฟไหม้อะตรงนู้นอะ
คันนู้นคันนู้น นู่นนู่น
นั่นนี่ ใช่ สวย สวยด้วย คงไม่มันกดส้นตีนนะ
อะอะไร
อะไรไอ้สัตว์
ใจเย็นดิ
เบาเบาเบาให้น้องมาหน่อยเบา
พวกกันเองพวกกันเองไหมพวกกันเองไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวให้
เออพวกกันเองทั้งนั้น
อย่าให้เห็นหน้าหลุดเดียวนะ
ไหวหรือเปล่าคุมิ
ไหวมาดิ
โอ้สภาพเลยยังไม่ตรงเลย
เฮ้ยเมาอ่ะอะไรช่างเขาไปซ่อมคันนู้นล่ะเฮ้ย
โอ้ สี่ข้างตลอกละลัมโบยังไงลัมโบตัดเรือ เลขอะไรครับ
600เลข10ครับ
พันหนึ่งไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ
ไม่ได้จะแอค
ไอ้ถอยแล้ว
ไม่ได้จะแอครวยจะแอคอะไรนะจริงๆ
ถอยแล้วเหรอถอยแล้ว
ถอยดิ
แล้วอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว GTB กูควรจอดตรงไหนดีนี่
จอดข้างจอดข้างนั่นตรงอัพ
โอเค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 
มาจอดด้านหน้าเลยมาจอดด้านหน้าเลย
เอารถบากกูอะเฮ้ยรถบาก
เอ๊ะอย่างสวย
รถข้างหลังก็เป็นพ็อปไปเฉยครับเอาจริงๆแล้วอ่ะ
พอเพื่อน
ใส่กูยังไม่ถ่ายสักแชะเลยเนี่ย
โคตรโก้เลยอ่ะ
เรียบร้อย <coughs> กูนั่งพออยากจะเอาอะไรกันอีกแดกเหล้าเบียร์ตีกันแทบตายไม่เข้าใจว่าทำไมกัญชามันผิด
นั่งไงแจ๊ดเออดูมันก็ได้สวย
ตุบลีกูไม่เอากูดูดพอร์ตแม่งก็ผิดจบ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  เอาจริงรอยลิปสติกสกายไม่เข้ามาหน่อยเอามันไม่เห็นมึงอะมานั่งข้างกูก็ได้เออนั่งตรงนั้นก็ได้จบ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  ก็จริงรอยลิปสติกผสมโคมแม่งฮอแล้วก็ไม่
เวอร์
ยี่กูแม่งพุ่งเลยสัตว์กูแม่งเกิดมาใช้ชีวิตเพราะชีวิตกูไม่มี limit แล้วกูไม่ยอมไม่ใครมาเลยคิดแต่มาเรียนใส่เขียวกูไม่เป็นดิสิตกูมาอายุ18กูไม่ใช่เชฟดิติเพราะยังไม่รู้ดิติแล้วยังโรแมนติ
เสร็จแล้ว ไปต่อให้เนี่ย เดี๋ยวไป
เก็บไอ้เหี้ย เก็บไงนะเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ยมัน
เดี๋ยวขาดแล้ว
นอกจากมีเจ้าของแล้วไอ้เหี้ยใครดึงกุญแจออกไปวะไอ้สัตว์จะบอกนะว่ามีคนดึงกุญแจออกไปหมดเลย
ไม่ดึงนะ
รถผมหมดเลยครับ
ไอ้แต่มึงให้กูดีกว่ากูดึงไว้แล้ว
เอาดึงมาหมดแล้วเหรอ
ไม่กูคนเดียวกูคนเดียว แล้วมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
งั้นก็เอาแม่งเลยดีกว่าเพื่อนนี่เหี้ย